สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับรายการที่จะมาสร้างความเข้าใจและความรู้ใหม่ๆให้กับคุณผู้ชมในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครับพบกับท่านวิทยากรประจำรายการของเราครับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับดรจากการ
อาจารย์เองเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM เองนะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ ครับ ใช่ครับโดยผ่านการทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
ในร่างกายของเราซึ่งมีอยู่เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มาก
อือฮึ
20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ด
ครับ
แล้วเขาก็เป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อือฮึ
เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้กับเรามานะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเรามีคณะนักวิจัยหลากหลายสาขาเข้ามาทำงานร่วมแล้วก็เห็นว่าเราสามารถสกัดพืชธรรมชาติซึ่งเป็นพืชอาหาร
ครับ
เข้ามาผสมกันในลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพกันแล้วก็ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อือฮึ
ให้เขาทำงานไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวในลักษณะแตกต่างกัน
ครับ
แล้วก็ไปแก้ไขปัญหาของผู้ที่มีปัญหาภูมิคุ้มกันไม่สมดุล
ประสิทธิภาพของงานวิจัยของอาจารย์เองเนี่ยมันส่งผลต่ออาการหรือว่าโรคอะไรที่มันทำให้มนุษย์เราย่ำแย่ไปฮะอาจารย์
ที่หนักที่สุดในตอนนี้
อืม
ก็คือ เอดส์แล้วก็มะเร็ง
เอ สก็ใช้งานได้
ครับแล้วก็มะเร็ง
มะเร็งโอ้
นะฮะ แล้วปัจจุบันสิ่งที่เราต้องไม่เผลอเลย
ครับ
คือการติดเชื้
อืม
อซึ่งจะทำให้เราเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว
อ๋อ
นะครับซึ่งเป็นเช่นจากไวรัส เมื่อเราพบว่า วัคซีนที่ผลิตขึ้นมาในโลกนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในการแก้ไขหรือต้านทานโรค
ครับ
ต้องสร้างเม็ดเลือดขาว TH17 ขึ้นมาในร่างกายซะก่อน
ซึ่งเป็นหลักการเดียวกับงานวิจัยของอาจารย์ด้วย
ของเราไม่ได้ใช้วัคซีนเราใช้กินแคปซูลเข้าไปแล้วก็ TH17 ก็เพิ่มขึ้นมาในร่างกาย
โอ
เพราะฉะนั้น้ อะไรกันครับ
น่ามหัศจรรย์จริงๆครับเอาประเด็นนี้เดี๋ยวคงต้องเว้นเอาไว้ก่อนเพราะว่า
ครับ ครับ
เรื่องที่คุณผู้ชมได้ติดตามรายการของเราภูมิสมดุลของเราคุยกันมา2ครั้ง3ครั้งแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้ออักเสบหรือการเจ็บข้อ
อือฮึ
อันนี้มันอาการที่มีสาเหตุมาจากอะไรฮะ
จริงๆเมื่อกี้เราพูดถึง TH17
ครับ
ว่ามันมีประโยชน์ในกรณีนี้เนื่องจาก TH17 ในร่างกายสร้างมากเกินไป
ถือว่าไม่สมดุล
ถือว่าไม่สมดุลเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องลดมันลงมา
อ๋อฮะ
นะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องลดสารอีก2ตัว
อืม ครับ
ก็คือ TNF alpha แล้วก็ interleukin 6ซึ่งทั้ง 3ตัวนี่แหละทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
อืม ครับ
แล้วทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
เกิดจากการที่เม็ดเลือดขาวมันหลั่งเยอะเกินไป
ครับ
นะครับเราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งสามารถไปลดสารทั้ง3ตัวลงมาได้อย่างชัดเจน มีการทดสอบว่าในวันที่ 15 ที่กิน 4 แคปซูลต่อวันเนี่ย
อืม
มันจะลดลงมาอย่างสวยงามมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นอาการที่เป็นต้นเหตุของการภูมิข้อเข่าเสื่อม
อืม
นะมันก็จะลดลง
งั้นต้องไปฟังจากปากของผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
อันอายุ62ปี
ครับผม
นะครับมีอาการปวดเข่ายังไงจากอะไรครับ
มีอาการปวดที่หัวเข่าทั้งสองข้าง แม่บางก็บอกว่าไปหาหมอเพราะมันนานแล้ว2 สัปดาห์ก็ไปนะ
อืม
ท่านบอกว่าเอ็กซเรย์
อ่า
ก็เอาฟิล์มมาดูฮะ
ครับ
เสื่อมจริงๆฮะ เพราะว่ากระดูกสองข้อข้างล่างไม่มีอะไรรองเลย ทีนี้หมอที่โรงพยาบาลนะท่านก็จ่ายยาแล้วก็ให้อาวุธป้องกันมาด้วยก็คือสนับเข่าสองข้าง วันนั้นเกิดยังไงกลับโรงพยาบาลแล้วก็เอายามาวาง แล้วก็ปลงอนิจจังนะ3 เดือนเอาหมดหนี้เลยเหรอ บั้นปลายของชีวิตรู้เลยว่าล้างไตแน่นอน ผมก็เข้าไปค้น ทางอินเทอร์เน็ต
ครับ อืม
เยอะมากที่ผมชอบก็คือวิธีการที่ดูแลโรคนะท่านดรนะเม็ดเลือดขาวมีหน้าที่ดูแล
โอ้
ร่างกาย
โอ้โห
แต่ผมยังทานยาหมอตามปกตินะย่างวันที่ 6ผมตื่นนอนมาผมก็เอ๊ะวันนี้ขามันเบาๆผมก็ก้าวลงบันได
อ่า อืม
1 ได้แฮะนะมีกำลังใจแล้วมาแล้ว2
ได้เว้ย เออ
3 4 5ลงได้ลงเสร็จดีใจมานั่งพื้นข้างล่างแล้วเอามือลูบลูบเอ้ย แต่ถ้ามีวินัยนะ
ช่วยได้
ผมเชื่อว่าดีใช้ได้ผลทุกคนครับ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ใช่ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ปวดเข่า
ปวดมานานแค่ไหนแล้วปวดยังไง
10 กว่าปี10 กว่าปีโขเลยแหละ
ปวดยังไงครับ
ปวดตรงเข่านี่เดินมากจะปวด แล้วก็สะโพกนี่เวลานอนจะปวดจากสะโพกมาถึงข้อเข่านี่เลย
เวลานอนก็ปวด
เวลานอนก็ปวด
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างเป็นข้างเดียว
ข้างเดียวข้างฝ่าข้างเดียวค่ะ
ที่เจ็บจากสะโพกไปจนถึงหัวเข่าเนี่ยข้างเดียวเคยประสบอุบัติเหตุอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะข้างเดียว ไม่เคยค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
เคยหาหมอเขาก็ให้ยา
คุณหมอบอกว่า
หมอโรงพยาบาลก็จะให้ยามากิน แล้วฉันออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันนี้ก็ออก
ทำอะไรครับออกกำลังกายนะ
เดินเร็วๆ
โอ้ผมนึกว่า T25
<laughs> เดินเร็วๆ เดินทุกวันก่อน 6 โมงเช้า
เดินเร็วแล้ว โอ้
ก็ออกไปเดินครึ่งชั่วโมง เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ยังต้องทำทั้งที่เจ็บ
ใช่
มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสะเก็ดเงินครับ
กินแล้ว ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมสะเก็ดเงินเรา หายด้วย บางลงไปเยอะแรกเริ่มที่จะกินน่ะจะเป็นคล้ายยุงกัดสะเก็ดเงินนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นมา10 กว่าปี
อู้อันนี้เป็นตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กอายุได้3 เดือนตอนนี้ลูกสาวอายุ43 ปีเพิ่งจะหาย เพิ่งจะหายดีใจมาก
แสดงว่าข้อมูลผมพลาดมากเลยนะ40 กว่าปีแล้วนะฮะที่เป็นแต่ไม่ได้รักษาอะไรเลย
ๆใช่ ค่ะ มันก็ หาหมอเยอะเหมือนกันที่ไหนว่าดี
ก็หามาโดยตลอด
ก็ไปทางนั้น
ซึ่งคุณหมอฟันธงว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ใช่
จากกรณีของผู้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อม
ครับ
เมื่อคุณหมอวินิจฉัยแล้วจะต้องทานยา
ครับ
และก็ควบคู่กับเรื่องของงานวิจัยของอาจารย์ไปได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับแล้วจริงๆเราก็อยากจะแนะนำอย่างนั้นนะครับแต่เมื่อใช้แล้วก็พบว่าอาการอักเสบอาการเจ็บมันหายไป
อืม ครับ
แล้วก็แล้วแต่ครับจะลดอะไรล่ะครับ
อาจจะให้คุณหมอเป็นผู้วินิจฉัยต่อ
ครับ
นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไม่มีความขัดแย้งกับเรื่องของยารักษาโรคในแผนปัจจุบัน
ของเรามันเป็นอาหารนะฮะ
ครับ
ของเราเป็นอาหารแล้วก็ไม่ใช่เป็นยาที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเลย
อืม ครับ
เรารับประทานอาหารพวกนี้อยู่ตลอดเวลาครับ
อืมคงมีหลายคนสงสัยอาจารย์มีใส่สเตียรอยด์หรือยาแก้ปวด
นั่นคือสิ่งที่เขา นั่นคือสิ่งที่เขาคิดเบื้องต้นว่าทำไมประสิทธิภาพมันเยอะจัง
อืม
นะฮะ สงสัยคงจะใส่สเตียรอยด์เหมือนกับใส่ในลูกกลอนนะครับ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่คนเขาคิด
ครับ
แต่สิ่งที่คนเขาไม่ได้คิดก็คือว่ามันมีนวัตกรรมใหม่
อืม
ของการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
ซึ่งก็เมื่อปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วเราก็ดูแลสุขภาพของเราด้วยตัวเราเองได้
และนั่นก็เป็น